กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับผม วันนี้ก็ต้องกราบขออภัยเลยนะฮะก่อนอื่นนะครับผมก่อนอื่นกราบขออภัยก่อนเลยนะฮะเนื่องจากเมื่อคืนแบบเกเรหยุดไปนะทั้งๆที่รับปากแล้วนะครับ เอฟ ซี ว่าจะมีนะครับผม <laughs> ผมจะเอาพระหลักติดรางวัลงานเอ่อเนี่ยฮะมาให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับนี่ฮะ เอ่อนี่ อินบุรีที่ผ่านมานะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม เป็นงานแบบรวมเซียนเลยนะครับนี่นะฮะ งานที่ผ่านมานะครับ อ่า นี่ครับที่อินบุรีนะครับอินบุรีนะครับผมก็ได้พระมาแค่สี่รายการ นะครับ อ่าหนึ่งสองสามนี่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมส่วนอันนี้เป็นของงานสามชุกนะครับผมงานสามชุกผมยังไม่ได้เอาปกงานให้ดูเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยว นี่นะนี่นะฮะ เมื่ออาทิตย์แรกของปีนะครับวันเสาร์ที่หกที่ที่เจ็ดนะครับผมเนี่ยสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับอ่า นี่นะฮะ คือช่วงหลังผม ไม่ค่อยได้เอาปกงานมาให้ดูแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ก็ถามมาเอ๊ะงานนู้นงานนี้งานไหนอะไรเงี้ยนะก็ต้องกราบขออภัยนะครับ เอฟ ซี นะฮะคือเมื่อคืนนี้ผม เอาลูกนอนนะ แล้วก็เผลอหลับไปกับลูกชายเลย <laughs> นะตอนสามทุ่มนะครับแต่ก็เลยตั้งใจตั้งนาฬิกาปลุกว่าเออเดี๋ยวเช้ามืดตื่นตื่นมาทำคลิปนะฮะ เอฟ ซี นะครับผม ก็ไปดูกันเลยนะครับวันนี้มีอะไรมาอวด เอฟ ซี บ้างนะมีอะไรมา รีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมบ้างนะครับคลิปก่อนก็ถือว่า ขายได้ถือว่าน้อยนะฮะ <laughs> หลังจากขายดีมามาประมาณแบบอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์เนี่ยนะฮะมามาถึงอาทิตย์ไอ้คลิปที่แล้วนี่คือเหมือนช็อตช็อตไปนะฮะ เอฟ ซี ก็บ่นบ่นกันหลายคนว่า หลังปีใหม่นี้ นะฮะเงินเงินน้อยนะครับผม <laughs> ขอหาเวลาเก็บเงินก่อนนะฮะแต่ผมก็ทำคลิปต่อไปนะฮะ เรื่อยๆนะฮะก็โอกาสจังหวะไหนขายได้ก็ขายนะฮะขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอฟ ซี เราก็เข้าใจกันนะครับผมนะฮะ เพราะช่วงนี้ผมก็ทำไม่ได้หยุดเลยนะเนี่ยเพิ่งจะมีหยุดนะครับเพิ่งจะมีหยุดใหม่เมื่อคืนนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะกลับมาสองวันหยุดหนึ่งครั้งอะไร เหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ อันนี้ก็เป็นตะกรุดไม้ครูนะครับ เอฟ ซี นะที่มาถามกันฮะแต่พอบอกราคาไปก็ นะฮะ ก็เปิดไว้ที่ สี่พัน อ่ะ สี่พัน แล้วกันนะคลิปที่แล้วเปิด สี่พันห้าร้อย นะครับมีใจก็ทั้งเข้ามาได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ แล้วก็มาดูนะฮะของหลุดจองนะครับหลุดจองนะฮะห้วยเขมหน้าหนูพิมพ์ใหญ่นะนี่ก็ถามกันมาเยอะมากเลยนะครับนะฮะแต่ผมก็เปิดค่อนข้างแรงนิดนึงนะผมก็เปิดเท่าไหร่นะ ห้าหกพันนะครับผม นะฮะ นี้หลุดจองนะครับ เอฟ ซี หลุดจองแล้วตัวนี้ เดี๋ยวมามาเปิดที่ราคา สี่พัน แล้วกันนะครับอันนี้เป็นหน้าหนูพิมพ์ใหญ่นะ หน้าหนูพิมพ์เล็กก็มีอีกองค์นะ เดี๋ยวผมจะให้ เอฟ ซี เปรียบเทียบว่าหน้าหนูพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะจริงๆแล้ว เออก็ไม่ได้ให้ดูนะ หน้าหนูพิมพ์ใหญ่หน้าหนูพิมพ์เล็กนะครับผมเนี่ย นี่ อ่า ต่างกันที่ฐาน นะฮะเนี่ยนะฮะอย่างเงี้ยเขาเรียกเรียกพิมพ์ใหญ่ครับอันนี้แบบพิมพ์เล็กนะครับนี่ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ เอฟ ซี นะฮะนี่ นะครับนี่ ลักษณะนะ แต่ก็ดูอันนี้อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ลง คลิปหน้า นะครับ เอฟ ซี นะ คุณก็เรียกหน้าหนูฐานสูงนะครับผม อ่าก็เรียกหน้าหนูฐานสูงนะครับ หน้าหนูฐานสูงกับหน้าหนูฐานต่ำนะครับผมอ่ะเปิด สี่พัน ครับ เอฟ ซี นะ ถัดมานะครับก็เป็นพระสังกัจจายเมื่อคืนนี้นะครับ พระสังกัจจายเมื่อคืนนี้นะครับผมก็สังกัจจายกรุวัดขวางนะครับ นี่ฮะผิวเดิมๆน่ารักสวยแบบเรียกว่าประกวดก็แชมป์อะนะครับ ประกวดก็แชมป์นะฮะแต่ก็ ถ้าส่ง แบบ ซื้อมาก็ไปเบียดนะถ้าส่งประกวดอีกสามร้อยบาทนี่คือ เหนื่อยนะมาขายเหนื่อยนะเบียดราคากันแบบเสื้อขาดนะฮะ เบียดราคาแบบเสื้อขาดเลยนะครับ เสียงผมก็อาจจะแบบดูแบบนั่นนิดนึงนะ เอฟ ซี นะเสียงนะเพราะตื่นนอนนะครับ เอฟ ซี ฮะกราบขออภัยนะครับ กราบขออภัยเดี๋ยววันนี้น่าจะลงเช้าเลยนะ อยากจะลงเช้าๆนะครับผม นี่นะ ถัดมานะครับก็ไปดูของเก่าก่อนนะครับมาเมื่อคืนนี้นะครับอันนี้ถามกันเรียกว่าเยอะมากๆเลยนะครับถามเยอะมากๆเนี่ยผมก็ลืมดูนะว่า เอฟ ซี ทักมากันเอ๊ะว่าหูด้านซ้ายขององค์พระเนี่ย สมบูรณ์ไหมนะเออผมก็ลืมสังเกตลืมดูนะเห็นเขามีคราบๆแบบนี้ผมก็นึกว่านั่นนะ เนี่ยเหมือนหูเขาจะเหมือนกับ ไม่รู้เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นหรือว่าเขาอย่างไงนะ เอฟ ซี คือ ส่องดูแล้วนะหูเขาเขา ไม่มีข้างหนึ่งนะครับผมเนี่ยเหมือนกับนั่นไปนะ เป็นหลุดอะไรจากกุจากอะไรหรือเปล่านะฮะเนี่ย แต่เนื้อเขาโอ้โหจี๊ดจ๊าดมากนะฮะดูเนื้อหานะครับผมเนี่ย อันนี้จากงานสามชุกนะครับผม เอฟ ซี นะฮะ ก็ผมก็เปิดไป สี่พัน นะวันอันนี้เดี๋ยวเปิด สามพัน แล้วกันนะฮะคลิปนี้นะครับผม อันนี้เปิด สามพัน แล้วกันนะฮะ สมเด็จวัดเกตพิมพ์หกชั้นนะครับ เปิด สามพัน แล้วกันนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ มาดู ของใหม่แต่ก็ไม่ได้ติดรางวัลนะครับ ของใหม่ไม่ได้ติดรางวัลนะครับ หลวงปู่ศุขอันนี้ได้จาก งานนี้แหละครับที่อินบุรีแต่ก็ กักไว้ไว้ลงนะฮะ กักไว้ลงคลิปนี้นะครับหลวงปู่ศุข พิมพ์ตัดชิดนะครับผมตัดชิดเนี่ยโอ้โหเนื้อหาเป็นไงฮะ เอฟ ซี นะครับแบบนี้ก็ไม่ไม่ไม่แท้นี่ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงแล้วนะเจอเนื้อหาแบบเนี่ย เป็น โลหะ ทองผสมนะผิวแดงแต่ว่าที่กระเทาะด้านในเนี่ยคือเห็นเป็นเนื้อฝาบาทนะ เออปกติเห็นเป็นแบบทองแดงนะสำริดแดงนะแต่อันนี้ผิวแดงคลุมนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ยครับผม หิ้งเก่าเก็บมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ผิวแดงคลุมนะฮะแล้วก็กระเทาะเห็นโลหะสี โลหะทองผสมด้านในนะครับผมเนี่ย หรือก็จะเป็นอย่างนี้ต้องเรียกว่าสำริดหรือเปล่า เอฟ ซี นะ โลหะหลายอย่างผสมกันนะฮะ ด้านหลังนะครับไม่มีจานนะครับไม่มีจานนะฮะอันนี้เป็นรอยเหมือนกับว่า หล่อเขาเป็นออกอย่างนี้เองนะฮะ ถ้า แหมนะ ไฟนะครับผม ไม่มีไม่มีจานนะ เอฟ ซี ผมขยายจะให้ดูว่าเออมีจานหรือเปล่านะจะไม่มี มีขอบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม พิมพ์ตัดชิดนะฮะแล้วก็นี่ฮะ มีช่อจากด้านบนนะครับรอยมีตัดช่อนะฮะ หลวงปู่ศุขวัดปากกองมะขามเฒ่านะพิมพ์ตัดชิดนะครับผม นี่ก็มีแจกตะไบด้านล่างนี้ด้วยนะครับ นานๆจะได้ฟอร์มแบบ จี๊ดจ๊าดแบบนี้มาสักทีหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะ เอา สี่พัน แล้วกันนะครับ เอฟ ซี ฮะเอา สี่พัน แล้วกันนะครับตรงนี้นะฮะ คิดว่าเรียกว่าสำริดก็ได้นะไม่ไม่ผิดไม่แปลกนะแบบนี้นะ เรียกว่าเนื้อสำริดก็ได้เนาะ ถัดมามาดูพระกิจรางวัล งาน ที่อินบุรีนะที่ผมรับปากไว้นะฮะครับผม นี่ฮะดูจอบเล็กกันก่อนเลยนะครับจอบเล็กนะฮะ จอบเล็ก พิมพ์จอบเล็กนะฮะ นี่ก็ผิวแดงเดิมเลยนะครับ เอฟ ซี นะ เดิมๆนะจอบเล็กพิมพ์ น่าจะเป็นแข้งตรงนะแบบนี้นะพิมพ์พิมพ์แข้งตรงนะครับนี่ แต่ว่านี่เขา น่าเขาน่าจะไม่ได้แยกพิมพ์นะ รายการนี้นะครับผม ขอขอขอบคุณอาจารย์เอกสองแควนะ แบ่งมาให้อีกแล้วนะครับผมค่าเป้าเดิมๆนะครับผม คุยกันไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมว่าถ้าได้เนี่ยต้องขอแบ่งนะครับนี่นะ เดิมๆจริงๆนะฮะอันนี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ของเลยนะ ดูน่ารักมีเสน่ห์มากนะครับผมน่ารักมากนะครับผม รอโบราณก็อย่างที่บอกนะ อยู่ที่เสน่ห์ขององค์พระเนี่ยโอ้ใต้ฐานนี่แบบมีแบบ เราจะใบแบบคลาสสิกเลยนะครับผม นะ จะมีแบบน่าจะเป็นคาบเบ้าแหละนะ ก็ดูดูกึ่งๆมันจะเป็นคาบลักนะ นะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ ดูทุกมิติไปเลยนะครับผม นะ ดูทุกมิติไปเลย ด้านข้างนะ แต่ก็ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ เอฟ ซี ครับนี่ ห่วงนะ รอโบราณนี้เขาจะไม่สมบูรณ์แบบหรอกครับนะครับ เอฟ ซี นะ หาน้อยมากครับนี่ฮะนี่ก็มีรอยเหมือนรอห่วงไม่เต็มนะถือว่าเป็นความคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งนะครับผม รอโบราณนะครับนี่ จี๊ดจ๊าดมากๆนะจอบเหล็กองค์นี้นะครับ เอฟ ซี นะ เปิดเท่าไหร่ดีนะฮะจอบองค์นี้เปิด ปกติผมต้องเปิดนะ แปดพันหมื่นหนึ่งนะฮะอันนี้ถ้าเอาแบบการันตีนะฮะเป็น ทั่วประเทศกันเลยนะฮะก็เอาราคามาตรฐานสากลนะผมขอเปิดที่สามล้านห้าแสนบาทนะครับผมสามล้านห้าแสนบาทนะแต่เอาราคาที่ชอบซื้อที่ใช่นะซื้อกันง่ายขายกันจบนะไม่มีการันตีนะครับไม่มีการันตีเลยนะครับผมซื้อกันง่ายขายกันจบนะ ผมเปิดที่ หกพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หกพัน บาทนะครับผม ก็ต้องพูดไว้เพราะว่าหลายท่านว่าเอ๊ะพระติดรางวัลมาการันตีไหมนะการันตีให้ได้นะครับ เอฟ ซี นะไม่หักแม้แต่บาทเดียวนะถ้า เอฟ ซี แบบเอ้ยรู้สึกแบบ ซื้อไปแล้วมีอะไรที่แบบเอ่อ ไม่ สบายใจแล้วอะไรเงี้ยนะ แต่เขาขายยอดขายราคาเต็มเลยนะฮะบางคนก็คิดว่าผมแบบเออเอาประเด็น เขาเรียกว่าพระแพงๆมาเปิดราคาเพื่อแบบเฮ้ยยังไงคนไม่กล้าซื้อหรอกนะเปิดราคานะยังไงคนก็ต้องซื้อราคาวัดใจอยู่ดี คือมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เอฟ ซี นะครับเพราะว่า เอ่อ อยากหลายคนอ่ะจะให้ ส่วนใหญ่เป็น เอฟ ซี หน้าใหม่ๆนะฮะเห็นพระติดรางวัลก็จะให้กรมขายการันตีก็อย่างที่บอกละขายได้นะครับขายได้ก็เอาราคาแบบ มาตรฐานแบบสากลเลยนะฮะเอาราคาแบบมาตรฐานสากลเลยนะครับผมนะฮะส่วนราคานี้เป็นราคาแบบซื้อง่ายขายจบนะฮะ ซื้อง่ายขายจบเลยนะฮะไม่มีการันตีกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะขออนุญาตซื้อซื้อแบบขายจบเลยเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ดูที่ชอบซื้อที่ใช่ก่อนนะครับในราคาแบบนี้นะครับผมไปให้ผมการันตีผมการันตีได้นะฮะขออนุญาตขายจบเลยอ่า ไม่ขออนุญาตขายในราคาที่เขาขายกันนะฮะในราคาการันตี นะครับผมอ่ะ อีกหนึ่งองค์นะครับผมนะฮะจากงานอินบุรีนะครับผม เป็นพิมพ์ขี้ตา สามชายนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นเหมือนกับพระอยู่ในกรอบนะครับผมพระอยู่ในกรอบนะครับผม พิมพ์ขี้ตาสามชาย นะ ผิวเรียกว่านะผิวทารกเลยอย่างนี้นะฮะมีคราบใครนะครับผม ฮะ คราบเขียวคราบ แดงคราบดำนะฮะคราบผมคราบเบ้านะฮะเดิมๆเลยนะฮะ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับผมนะฮะ โบแดงนะครับผมนี่ใต้ฐานนะครับผม โอ้ใต้ฐานแบบนี้ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับไม่ค่อยเคยเห็นเลยนะครับแบบนี้นะฮะ นี่ เนื้อหาสุดลึกล้ำนะฮะ น่ารักมากๆเลยนะฮะ ถือว่าเป็นหล่อโบราณอะไรที่แบบ จี๊ดมากๆนะครับ เอฟ ซี นะฮะ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับผม ขยายดูเนื้อหากันเลยนะครับเนี่ย เอฟ ซี นี่ ตาสามชายนะครับผม เอาเท่าไหร่ดีนะฮะองค์นี้นะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ ปกติ สภาพนี้ให้การันตีกันนะฮะทุกสถาบันทุกชมรมก็ต้อง ตีกันที่สามล้านนะฮะสภาพนี้นะครับผม อันนี้เอาซื้อง่ายขายจบนะฮะดูที่ชอบซื้อที่ใช่นะฮะไม่มีการันตีนะครับผมเอา หกพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะฮะใบประกาศประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ วันประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ จริงก็ก็ตามให้ตลอดนะฮะทุกทุกงานนะครับ ที่ เอฟ ซี ท่านไปนะฮะแต่บางบางท่านก็ไม่เอานะฮะบางท่านก็ไม่เอาใบประกาศนะฮะบอกท่านแสบเก็บไว้เถอะนะฮะไม่เอานะฮะบอกอยากได้พระไม่ได้อยากได้ใบประกาศนะฮะเพราะฉะนั้นใบประกาศนี่ก็ตกค้างอยู่ที่ผมนี่ก็เยอะพอสมควรนะฮะ ในหลายงานนะครับผมนะฮะ สุดท้ายนะครับ เอฟ ซี มาดู กันที่ องค์นี้นะครับดูหมดเลยเนาะ ผมไม่มีตกหล่นอะไรนะฮะสุดท้ายมาดูพิมพ์นิยม A นะครับพิมพ์นิยม A เนี่ยรายการ อันนี้โต๊ะที่ยี่สิบสาม สองสามศูนย์หนึ่งอันนี้โต๊ะที่ยี่สิบสามหมดเลยนะครับผม อ่าใช่นะครับ พิมพ์นิยม A นะครับ อ่านี่มาดูกันนะฮะ พิมพ์นิยม A เนี่ย ผมได้มาสององค์นะติดที่หนึ่งกับที่สองนะฮะคืองาน เอ็ม บี เนี่ยผมได้มาสี่ สี่รายการนะครับผมนะ เนี่ย พิมพ์นิยม A นะครับนี่เนี่ย สุดคลาสสิกอันนี้คือชอบมากๆนะ ชอบมากๆนะเนื่องจากว่าน่ารักมีเสน่ห์นะจริงก็ชอบทุกองค์แต่ชอบองค์นี้เป็นพิเศษเลยนะครับผม พิมพ์นิยม A นะเนื้อเขียวปัดเลยนะแล้วดู คราบเบ้าอะไรต่างๆนะอันนี้พระพระเขาสภาพใช้นะครับ เอฟ ซี นะ นานๆจะเจอกับพระเนื้อหา แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะนี่ นะ เป็นสภาพใช้นะสภาพใช้นะแต่มาสององค์เนี้ย พิมพ์ขี้ตาจอบเหมือนว่าสภาพเดิมนะ นะครับผมพระที่ใช้มาลักษณะนี้ก็จะดู ดูมีเสน่ห์นะครับผม น่ารักนะครับผม นี่นะ คราบสนิมคุมปึ๊กเลยนะครับผมเนี่ย ดูนะ ถือว่าเป็นหน้าใหม่ของวงการเลยนะครับเนี่ย พิมพ์นิยม A นะครับนิยม A นะเนี่ย หล่อแบบเนี่ย โบราณจริงนะดูซอกนะ เอฟ ซี นะ ตรงนี้ก็จะไม่หล่อเหมือนกับไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะตรงนี้นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ หล่อโบราณนะฮะ ใต้ฐานนะครับโอ้โหนี่พลิกมาแบบ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายสบายตาสุดๆนะแท้ดูง่ายสบายตาสุดๆเลยนะครับ พิมพ์นิยมนะ นิยม A นะเขามีนิยม A นิยม B นะครับ แยกกันง่ายๆนะฮะพิมพ์นิยม A ก็จะไม่มีมือรองนะฮะ ไม่มีมือรอง ส่วนนิยม B ก็มีมือรองนะฮะมีมือรองนะครับ ดูกันแค่ตรงนั้นแหละนะครับ ให้ดูนานหน่อยนะครับตรงนี้นะครับผม พิมพ์นิยม A นะครับผม ประมาณนี้นะฮะเปิดเท่าไหร่ดีนะครับพิมพ์นิยม A นะฮะ น่ารักน่ารักอย่างนี้นะผมแหมคลาสสิกนะ ใจจริงอะซื้อเหมาที่รวมกันมาก็ราคาก็เท่าๆกันหมดแหละนะ องค์นี้ขอเปิดแรงนิดนึงนะ เปิดแบบเหนือกว่าองค์อื่นหน่อยนะขออนุญาตเปิดที่ เจ็ดพัน แล้วกันองค์นี้นะ พิมพ์นิยม A องค์นี้นะครับผม อ่านะใจจริงเราอยากเปิดหมื่นหนึ่งนะครับผม <laughs> นิยม A นะครับอ่าครบเลยเนาะ เอฟ ซี นะครับ ประมาณนี้วันนี้ก็น่าจะมาแบบ เช้าหน่อยผิดเวลานะครับ เอฟ ซี นะก็ไม่แน่นะครับว่าค่ำนี้ยังไม่รับปากนะว่าค่ำนี้นะช่วงดึกๆวันนี้จะมีหรือเปล่านะฮะ ก็จริงแล้วถ้าวันนี้มีเช้าเนี่ยก็ ดูก่อนนะไม่ <laughs> ไม่อยากรับปากนะเดี๋ยวนั่นเพราะว่าพระเนี่ยชุดนี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นเป็นพระหน้าใหม่ที่ได้มานี่ก็เอาออกมาเกือบหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็เหลืออยู่ไม่กี่รายการนะฮะถ้าไม่มีของใหม่มาผสมกับของเก่าอะไรก็อาจจะไม่มีนะแต่ถ้าได้พระใหม่มาก็อาจจะมีนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ เวลา add ไลน์ก็ใช้เบอร์นี้ได้เลยนะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ แล้วก็ หรือบางท่านอาจจะกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับใต้คลิปนะครับที่ผมลงไว้นะครับปักหมุดไว้นะครับใต้คลิปเลยนะฮะท่านดูด้วยโทรศัพท์มือถือก็กดนั่นมาได้เลยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ